มีคนถามมาหลายอีหลีเด้ว่าประเทศไทยนี่ มีรถไฟฟ้าบ่วะ มีทางด่วนบ่วะ อืมแล้วก็มีสะพานลอยบ่
สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาวบ่าวกืมมุนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนกก็จะพาทุกท่านมาดูหนุ่มลาวบุกพิสูจน์ความเป็นจริงของประเทศไทย หลังหนุ่มลาวคนนี้ถูกคนลาวบางคนตั้งคำถามเอาไว้ว่าที่ประเทศไทยมีสะพานลอยและรถไฟฟ้าหรือไม่ หนุ่มลาวที่ไปขายแรงงานอยู่ที่ประเทศไทยคนนี้จะตอบกลับคำถามนี้ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันนะคะ ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอจากช่องของบอมบ้านนานั่นเองนะคะ น้องนกก็ต้องขออนุญาตทางช่องด้วยนะคะ ที่ได้นำเอาเรื่องราวดังกล่าวนี้มาเผยแพร่ต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอบางตอนกันก่อนนะคะ แล้วเราจึงมาส่องความคิดเห็น และมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันต่อค่ะ ไปรับชมคลิปบางตอนกันก่อนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ได้ยินเขาว่าประเทศไทย บ่มีสะพานลอยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บอมบาน่าสิมาถ่ายให้พี่น้องหายสงสัยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าประเทศไทยนี่บ่มีสะพานลอยแท้บ่ เบิ่งเอาบัดนี้พี่น้องเนาะเบิ่งเอาเบิ่งกับตาเห็นบ่เนี่ยบอมบาน่ากำลังสิขึ้นสะพานลอยได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่มากับน้องไล่เพิ่นนี่สบายดีน้องไล่
สบายดีเด้อทุกคนสบายดีเด้อ
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่สะพานลอยบ่
แม่นสะพานลอยหรือสกายวอล์ก
แม่นพี่น้องสะพานลอยใหญ่เลยเห็นบ่เนี่ย
ทางเดิน สี่แยก
เห็นบ่แยกสาทรใต้สาทรเหนือพี่น้องเอ้ยเนาะ และก็มีหลายคนเนาะเว้าว่าโอ้ประเทศไทยนี่บ่มีสะพานลอยจังซั่นจังซี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย แม่นแท้บ่ความจริงบ่พี่น้อง และเขาเว้าว่าประเทศไทยนี่บ่มีรถไฟฟ้าพี่น้อง เบิ่งเอาบาดนี้ นี่ เห็นบ่อันนี้ทางยังในเท่าไหร่จะฮู้บ่
ทางรถไฟฟ้าทุกคน
ทางรถไฟฟ้าแม่นบ่
แม่น
เออ
แต่เขาถ้ารุ่นเบิ้งเดี๋ยวนี้มันสิแบบ เอ่อแล่นให้เขาเบิ้งมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
จังน้อยก็มาแล้วเนี่ยมันมาเลยเลยรถไฟฟ้า มีหลายสายเด้พี่น้องมันไม่ได้มีว่าแค่สายเดียวเด้เนาะ
แม่เพราะว่ากับเป็นรถเมล์
เบิ่งเอาเนี่ย สะพานลอยประเทศไทยนี่เบิ่งเอาเนี่ยความยิ่งใหญ่และอลังการพี่น้อง สุดยอดอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีเด้อกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพอๆกับ ส่องบอมมานายคือเก่ามื้อนี้ก็มากับน้องไล่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีเลยทุกคน
อืม มากับน้องไล่เพิ่นเนาะพี่น้อง มาท้ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพี่น้องกรุงเทพมหานคร นี่คือกรุงเทพนะพี่น้องนะเออ เมืองหลวงกรุงเทพเมืองหลวงประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมน้ำกันบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย สุดยอดอะไรเด้
อ่า
เบิ่งเอาพี่น้องมีติดตึกสูงๆเนาะเท่าไหร่
แม่นตึกสูงตึกใหญ่
แนมแทบจะบ่เห็นเนาะแบบว่าเฮือนคนเฮือนเล็กๆน้อยๆเนาะบ่มีเนาะ
บ่มีเลยบ่เห็น
ส่วนหลายจะเป็นตึกคอนโดเนาะแถวนี้เนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่านี่มันอยู่ใจกลางเมืองเด้อยู่นี่เด้ เออเพราะว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าใจกลางเมืองกรุงเทพเลยก็ว่าได้เด้ เจ้าเบิ่งรถเห็นบ่ รถมอไซค์เห็นบ่รถจักรเห็นบ่
สี่แยกใหญ่เลยเด้อนี่
อืมเขาจะจอดเป็นระเบียบวินัยเลยแหละเขาจะเฮ็ด จักหน่อยรถไฟฟ้ามาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ บ่มันน่าบ่ไปใส่ดอกมันนี่สิท้ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ให้หายสงสัยพี่น้องเอ้ยเนาะ มีคนถามมาหลายอีหลีเด้ว่าประเทศไทยนี่ มีรถไฟฟ้าบ่วะ มีทางด่วนบ่วะ อืมแล้วก็มีสะพานลอยบ่ มีเบิดพี่น้องเอ้ย ทางด่วนประเทศไทยเห็นบ่พี่น้อง มีลายสั้นเนาะถนนหนทาง
โอ้ยนับจนบ่ร้อนเลยพี่น้องเลย
อืม มีลายศอกลายสั้นมันบ่แม่นว่ามีแค่สั้นเดียวเด้พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนี่เท่าไหร่ เดี๋ยวยางเบิ่งนี่บ่ สะพานลอยสกายวอล์กเขาเอิ้นว่าทางสกายวอล์กทางคนเดินเห็นบ่ ความสะอาดและสวยงาม เขาจะปูกระบอกปูกระเบื้องนะพี่น้องเห็นบ่ เขาจะอ่ามีแม่บอกแม่บ้านรักษาความสะอาดตลอดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเนาะ นี่คือประเทศไทยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามมื้อแลง ให้พี่น้องเบิ่งแย่งนำกันหั่นแหละเว้าคลิปนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวหาว่าโอ้ยบอมบานาไทยเมืองอื่นบ่เนาะ เบิ่งเอาเนี่ย ประเทศอื่นที่ใส่นี่แหละประเทศไทย เห็นบ่พี่น้อง ความสวยงาม บ่อยากเว้าเลยนะความสวยงามนี่พี่น้องนะ ป๊าดพี่น้องเลย สุดยอดอะไรเด้อสาวไล
อ่างามขนาดเนาะ
เห็นบ่ เออพุ่นน่ะป๊าดตึก สองสี่ห้าตึกเลยเด้อสาวไล
โอ้โห
จะเห็นบ่ เป็นจังไดสาวไล
แบบ
มามองนี่แล้วเป็นจังไดตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นเนาะทุกคน
สุดยอดเลยเนาะ
รอบข้างเต็มแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆเนาะเบิ่งเขายืนอยู่นี่นะป้าเลี้ยวเบิ่งทางนี่ก็เป็นแต่ตึก
อืม อืม
หันมาฝั่งนี้ก็เป็นแต่ตึกเบิ่งโอ้โห
เห็นบอกพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเลยเนาะบอมบาน่าอยู่นี่ก็คือแบบว่าใจกลางเมืองกรุงเทพนะพี่น้องนะใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร คันเว้าแบบภาษาบ้านเฮาก็คือแบบว่าเมืองหลวงพี่น้องเลยเนาะ
แม่
เมืองหลวงเดี๋ยวรถไฟฟ้ามาพี่น้องคือได้ยินเสียงวุกวุกอยู่พี่น้องเลย เบิ่งเอาเด้อ มาแล้วบ่สาวไล เนี่ยๆเบิ่งเอาพี่น้องเห็นบ่ป๊าดพี่น้องเลย
โอ้
รถไฟฟ้าประเทศไทยพี่น้องเห็นบ่สวยงามเลย
ติดติดหัวเลยทุกคน
โอ้โห โอ้โหพี่น้องแต่เสียดายอันนี้บังไว้หน่อยหนึ่งเนาะสันสิท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งถ้าอยู่ถ้าอยู่มุมทางนั้นน่ะเห็นเนาะอยู่มุมนั้นเนาะ แต่ว่ามุมนี้บ่ค่อยได้เห็นบันไดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบังเด้ เห็นบ่พี่น้องบัดนี้หายสงสัยหรือยังพี่น้องว่าประเทศไทยนี่ บ่มีรถไฟฟ้าบ่มีทางด่วน เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกขั้นบ่เนี่ย พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆเองพี่น้องเอ้ยอยู่แค่เอื้อมมือเองนั่นนี่พี่น้องนะ เอื้อมมือนี่นี่นะเห็นบ่เนี่ย เอื้อมมือนี่นี่พี่น้องนะ สุดยอดอะไรเด้พี่น้อง เปิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งสะพานลอยเขาพี่น้อง ใหญ่ขนาดเลยยิ่งใหญ่อลังการเลยพี่น้องเขาเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาส้มมาถ่ายรูปเล่น มาชมบรรยากาศพี่น้องยามมื้อแลงเนาะ อืม หลายคนก็อาจบ่เคยมาหม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่มานาก็อยากให้มาเบิ่ง ว่าใจกลางเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะหม่องนี้ ติดกับอ่าถนน ถนนสาทรถนนสีลมพี่น้อง หลายหม่องหลายที่พี่น้องหม่องนี้ฮะเนาะแบบว่าเฮาเชื่อมกันไปได้พี่น้อง และยามมื้อแลงคนก็กำลังเลิกงานพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อคนก็บ่ค่อยได้หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวบอมมาหน้ายังให้เบิ่งเนาะบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ยคักอีหลีเด้ เบิ่งเอาพี่น้อง ตึกก็สูงขนาดพี่น้องเอ้ย พูนน่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าเลยเนาะ อันนี้ค่อยบ่ได้อวยเด้อค่อยบ่ได้อวยเด้อแต่ค่อยถ่ายให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันนะ เห็นบ่พี่น้อง ตึกสูงใหญ่ สุดยอด และและทางเดินเนาะสกายวอล์ก คันบ้านให้บ้านเฮาเขาก็เอิ้นว่าสะพานลอยพี่น้องเห็นบ่ สะอาด เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ จะหน่อยรถไฟฟ้าสิมาอีกคันเด้นี่เด้มาเลยเลยนะรถไฟฟ้าเด้พี่น้องนะ
บางที่มันมาส้นกันเลยพี่น้อง
อืมมันมาเรียงกันเลย
แม่น
ทางซ้ายทางขวามันมาพร้อมกันเลยเด้พี่น้องนะ เออ เมื่อกี้นี้ให้เบิ่งไปว่าบ่ค่อยชัดปานใด เดี๋ยวจะหน่อยสิให้เบิ่งพี่น้องมันมาตลอดแหละ เสียงมันก็อาจจะดังแน่พี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ถนนถนนใหญ่เลยนะ มีแต่ตึกมีแต่หยังเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องมาแล้วพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยดิ เปิดยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย รถไฟฟ้านะนี่นะรถไฟฟ้านะพี่น้องนะ บ่แม่นรถเมล์รถบัสนะพี่น้องนะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เราก็ได้รับชมคลิปวิดีโอบางตอนจากทางช่องกันจบไปแล้วนะคะทุกท่านคะซึ่งคำตอบของหนุ่มลาวคนนี้นะคะคือเขาพาเราไปดูความเป็นจริงเลยนะคะว่าอยู่ที่ประเทศไทยมีการพัฒนายังไงมีรถไฟฟ้าหรือยังมีสะพานลอยหรือยังนั่นเองนะคะทุกท่านค่ะก็ถือว่าได้ดูภาพบรรยากาศแบบอลังการอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยกันเลยนะคะและต่อกับประเด็นนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันดูค่ะซึ่งคนแรกก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าในกรุงเทพมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต่างชาติคาดไม่ถึง หากเราจะติดแง่ลบมากกว่าแต่ความจริงคือสิ่งตรงข้าม โดยเฉพาะน้ำใจคนไทยที่หาจากชาติอื่นได้ยาก หรือแทบไม่มีเมื่อเทียบกับคนไทย คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองถึงจะรู้ และความคิดเห็นถัดมานะคะ รถไฟฟ้ามี สิบ กว่าสาย มีทั่วกรุงเทพและปริมณฑล มีรถไฟสวนกันอีกด้วย อยากให้คนที่ไม่ได้เห็นประเทศไทยได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วพวกคุณจะรู้ว่าประเทศไทยเป็นยังไง ประเทศเราไม่ได้พัฒนาแล้ว แต่ประเทศของเราอยู่ในขั้นกำลังพัฒนา และความคิดเห็นถัดมานะคะ คนลาวบางคนที่ไม่เคยมาประเทศไทย ได้ยินเขาพูดก็พูดตาม อันเนี้ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดที่พวกเขาจะมาถาม และความคิดเห็นถัดมาค่ะ เมืองไทยต้องพัฒนาอีกเยอะ กรุงเทพมี ห้าสิบ จังหวัด ต่างจังหวัดอีก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แต่ก็ไม่หยุดพัฒนา และเนี่ยนะคะ ก็คือความคิดเห็นของชาวไทยนะคะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ต่อกับประเด็นที่แรงงานลาวในไทยนะคะ มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ถูกตั้งคำถามว่าอยู่ที่ประเทศไทยมีสะพานลอยรถไฟฟ้าหรือว่ามีความเจริญอะไรหรือไม่นั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะ ซึ่งในความคิดเห็นของชาวไทยท่านหนึ่งนะคะ เขาก็ได้บอกเอาไว้ว่าอ่าก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะคะ ที่ชาวลาวมาถามแบบนี้เนาะ เพราะบางคนนะคะ เขาก็ไม่รู้จริงๆว่าประเทศไทยจะมีหรือเปล่า บางคนก็อาจจะได้ยินมาจากอ่าหูต่อหูเนี่ยนะคะ เราก็ไม่มั่นใจนะคะ เออว่าเป็นยังไงอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้มาสัมผัสกับประเทศไทยสักครั้ง หรือว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบใช้สื่อโซเชียลอะไร ไม่เล่นโทรศัพท์ไม่เล่นอะไร อยู่ในเขตชนบทก็อาจจะไม่รู้จริงๆนะคะ ทุกท่านคะ แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ที่น้องนกได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นต่างก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ และถ้าหากว่าน้องนกนำเสนออะไรผิดพลาดไป น้องนกก็ต้องกราบขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย